สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ งวดนี้ปู่ให้ซื้อเลขได้แล้ว เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง 1 กุมภาพันธ์ 65 รอบนี้ปู่ให้ซื้อเลขได้แล้ว เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง 1 กุมภาพันธ์ 65 วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 หลายคนอาจจะมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวก็นำมาฝากอีกเช่นเคย แม่น้ำหนึ่งโดยเลขครั้งนี้ 08 เลข 0 เน้นๆ ส่วน 2 ตัวตรง เน้นไปที่ 07 08 87 และเลข 3 ตัวตรง เน้นไปที่ 708 ทีมข่าวขอเน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยในครั้งนี้แม่น้ำหนึ่งก็ได้ให้เลขธูปมาเพิ่มแล้วครับ งานนี้ใครที่ได้เห็นบอกเลยว่าน่าตามจริงๆเลยครับ เลขธูปก็คือ 873 นั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ